นี่แฮ่งดอกงามเด้อจ้า หม่องใดหญ้าหลายๆ นี่มันแฮ่งดอกใหญ่ดอกงาม นี่ ดอกกำลังงามๆ เลย นี่รินสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดหัวหญ้าหรือเห็ดแทดเห็ดทาเด้อจ้า อันนี้เขาเอิ้นเห็ดแทดเห็ดทาเห็ดหัวหญ้าจ้า เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆ กันเด้อจ้า ไปเก็บเห็ดนำกันกับรินเด้อ เดี๋ยวรินสิพาไปเก็บนำกันจ้ามื้อนี้ พู้นเห็นบ่จ้า โอ้ย พู้นน่ะ พู้นน่ะ มึงแน่ แน่ กำลังออกเด้อจ้า เดี๋ยวเก็บไปพร้อมๆ กันจ้า พู้นน่ะ เขาเจ้าเอิ้นเห็ดแทดเห็ดทาเห็ดหัวหญ้าตั๊วจ้า ซุมนี้ หมกแซ่บคือเห็ดขาจ่อยนี่ล่ะจ้า กินได้เด้อ ถ้าผู้ใดเก็บบ่เป็นก็อย่าไปเก็บเด้อ ถ้าบ่ฮู้จัก นี่ล่ะจ้า กำลังออกงามๆ เลย ถืกฝนจ้า ขึ้นเต็มทุ่งไฮ่ทุ่งนาเลย เห็ดแทดเห็ดทาล่ะจ้า ดอกกำลังงามๆ นี่ ไปหมกใส่ใบตองหอมๆ จ้ะ แล้วเพิ่นเอิ้นเห็ดหัวหญ้าจ้ะนี่ เนี่ย บ่แม่นเห็ดตายเบื่อเด้อจ้าเด้อ นี่ล่ะเขาเอิ้นเห็ดแทดเห็ดทาเห็ดหัวหญ้าจ้านี่ ผู้ใดกินบ่เป็นบ่ฮู้จักก็บ่แนะนำให้เก็บเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดกินบ่เป็นบ่ฮู้จัก บ่แนะนำให้เก็บจ้า บางหม่องถ้าน่ะหญ้ายาวๆ แน่ หญ้างามแน่ก็จะดอกประมาณนี้จ้า ดอกก็สิงามจั่งซี้ล่ะจ้า เก็บแป๊บเดียวจ้า จะเต็มถังแล้วจ้า นี่ล่ะ รินก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องจ้า